อีก4รอบ Grapevine L อีก2ดีครับ Grapevine L Grapevine Grapevine L คล้ายๆ touch L ทิศทาง ไป ไป ไปใหม่ครับไปก้าวไขว้ก้าวชิด ก้าวไขว้ก้าวชิด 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 ดีครับไป Leg curl L Leg curl L Leg curl L มา ไปใหม่ครับโน้มตัวด้านหน้าเล็กน้อย ลำตัวกดหน้าท้องไว้ ไปใหม่ครับอีก4รอบ หายใจลึกๆอีก2รอบเริ่มใหม่ อีกรอบเดียวเริ่ม step touch ใหม่ touch ขาขวาขึ้นไป4 leg curl ลงมา ดีครับ touch ขาขึ้น4 leg curl ลงมา4ขึ้นไปใหม่ครับ4 leg curl ลงมาซ้ายขวาซ้ายขวาอีกครับ รอบสุดท้าย leg curl ลง อีกตัว touch L ไปลงมาแล้วพับขา leg curl L Leg curl Leg curl L มา หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆเหวี่ยงแขนมาไป อีก3รอบ อีก2รอบเตะขาซ้าย double kick อีกรอบเดียว4 3 2ก้าวขวาเตะซ้าย ย่ำ5 6 7 8ย่ำ5 6 7 8 5 6 7 8เตะแล้ว march ก้าวเตะแล้ว marching หรือย่ำเท้า ดีครับท่านี้ double kick Double kick ย่ำ double kick เสร็จย่ำ double kick ย่ำอีกรอบเดียว Stomp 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 ดีครับสะโพกมาสะโพก สะโพกมาสะโพก สะโพกมาไป โอเคเริ่มดูนี่ เตรียมเตะไปเตะ double kick ไป5 6 7 8ให้ครบ8จังหวะครับ9 1 2 3 5 6 7 8สวยงาม เอ้าไป ขออีก2รอบนับในใจไว้5 6 7รอบสุดท้ายครบ8แล้ว stomp stomp ดีครับ stomp ไป ไปไหมครับไป เอ้าไปไหมขาซ้ายแล้วมาขาซ้ายมาเริ่มที่ขาซ้ายครับไป ไปมา เอาซ้าย เดี๋ยวครับยกมาซ้ายท่านี้เรียก stomp นะครับซ้าย อีกรอบเดียวเตะใหม่แก้ตัวใหม่เตะอีกรอบเดียว stomp เตรียมนับ stomp ซ้าย ดีครับไปไหม เยี่ยมมากครับไป อีกรอบเดียว ขาซ้าย touch forward ซ้าย touch ไป leg curl ลงมาสี่เมื่อกี้ข้างขวาครับ touch ขึ้นมาข้างซ้ายบ้าง leg curl ลง ขึ้นใหม่ครับไป เข้มแข็งไว้ไป อีกรอบเดียวครับ leg curl ลงแล้วบิดตัวมา touch L ไป บิดตัว touch L ครับอย่าลืมก้าวชิดก่อนทุกครั้ง ก้าวชิดก้าวชิด หายใจไป สวยงาม อีกสองรอบ อีกรอบเดียวยกแขน ยกแขนสี่รอบแล้ววี เข้มแข็งไว้ หายใจลึกๆหายใจออกปากยาวๆรอบสุดท้ายวีสี่สามขาซ้ายวี ไป วีเยี่ยมมากครับ ไปไหม ซ้ายขวาซ้าย ดีครับซ้ายขวาซ้ายยกแขนอีกแปดแล้ว double knee ไป ไปไหม หายใจลึกๆอีกสี่ double knee อีกสองครับอีกหนึ่ง ยก double knee ยกเข่าบิดเอวบิด บิด สวยงาม ดีครับว่ายกเข่าสูงๆให้เลยเอวมาบอกโหเอวฉันต่ำ เอาเย่เย่เย่ ขออีกสองรอบ รอบสุดท้ายแล้ว stomp stomp ขวา ดีครับเอาเย่เย่เย่ เอาเย่เย่เย่ เย่เย่เย่ไปไป ดีครับ stomp ไป5 6 7 8 5 6 7รอบสุดท้ายก้าวขวาเตะ double kick เตะ5 6 7 8ดีครับเข้มแข็งไว้อีกไป อีกรอบเดียว ขาที่เตะ stomp stomp หายใจลึกๆอีกสองรอบครับ อีกรอบเดียวเดินขึ้น เดินขึ้น side tap 3แตะขาซ้าย ลงมาขาซ้ายแตะขวาก่อนเดินขึ้นขาขวาแตะซ้าย ลงขาซ้ายแตะขวา ไปใหม่ 1 2 3 8ดีครับ1 2 3 8 8 8 1 2 3 8ไปไหมครับโอ้ด้านหลังนี่ผิวเลยไปไปไหมไปด้านหน้าสู้ๆเอาไปเสียงด้านหน้าหน่อย heel ค่อยๆ heel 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 step heel จากยกเข่าเปลี่ยนเป็น step heel หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆไปไหมอีก8หายใจลึกๆไว้ อีก4ขาขวาเดินขึ้นแล้วแตะ side tap ใหม่3ครั้งโอเคนะ เริ่มนับ8ดีครับหายใจลึกๆอีก4ครั้ง4 3 2ขาขวาเดินขึ้นแตะข้าง3 2 1สวยงาม ขึ้นไป ดีครับแตะ3พอครับ ดีครับ2 3ไป ดีครับนิดนี้นิดนี้นิดนี้เอาไป เอาไปไปไหม ลงมา ดีครับเดินขึ้นยกเข่า3ยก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 เข่าสูงขาเริ่มเล็กลงแล้วครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ไป เดินขึ้นไปไป ดีครับอีกนิดเดียวครับคุณจะเป็นแบบอ้ำละไปอีกรอบอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งไปไปไป Grapevine leg turn 3พับขา ไปไหม ดีครับไป หายใจลึกๆไว้ไปไหม อีก2รอบ ดีครับเยี่ยมมากไป อีกรอบเดียวแล้วกลับมา step knee L เตรียมนึกท่า step knee L ก้าวขวายกเข่าซ้ายไป ดีครับไป ย่ำย่ำก้าวยกย่ำแตะซ้าย ขึ้นใหม่ไป เข้มแข็งไว้อีกนิดเดียว เดินขึ้นใหม่ไป เข้มแข็งไว้ใกล้ครบชั่วโมงแล้วโหทำไมเร็วขนาดนี้เอาไป ลงมาไป เดินขึ้นยกเข่า3ลงมา เดินขึ้นใหม่ยกเข่าสูงสูง ลง อีก2รอบ หายใจลึกๆครับไป ด้านหน้าสู้ๆไปไปไหมไปบอกผมวันนี้ให้มันอยู่แนวหน้าเลยเตรียมก้าวไขว้นะก้าวไขว้พับขา3เยี่ยมมากครับ อีก3รอบไปกลับอีก3รอบแล้ว step knee อีก2รอบท่า step knee ไว้ ดีครับไปหายใจลึกๆอีกรอบเดียวนึกท่า step knee L ไว้ รอบสุดท้าย step knee L บิดตัวก้าวยกย่ำย่ำดีครับ ถ้าเราจำท่าได้ สามครับ อีกสองรอบ เตรียมขาขวา baby รอบเดียวหนึ่งสองสามห้าหก baby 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 march baby baby march baby baby march อีกสี่รอบหายใจลึกๆขออีกสี่ baby baby ย่ำย่ำย่ำกำลังจะได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนอีกสองรอบไป อีกรอบเดียว T-way stomp T-way stomp back ดีครับหน้าข้าง back หน้าข้างสะโพกหน้าข้างอีกสี่รอบได้แล้วขอเสียง ดีครับ อีกสองรอบ lock stomp ฝึกอันนี้ T-way stomp รอบสุดท้าย lock back ครั้งเดียวแล้วทำ lock stomp stomp lock stomp ดีครับพอได้แล้ว lock stomp ไม่ค่อยเท้าแล้วปิดด้วยส้นเท้า pony อีก8 7 6 5อีก4 3 2 two step ซ้าย two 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 ดีครับโอเค พื้นฐานจากท่านี้ค่อยๆมือเท้าเอว ดีครับ ท่าต่อไป lifting ครับหรือกระโดดกระโดด กระโดดดีเท้าขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ยกขาขึ้น ขวา ซ้าย lift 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 pony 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 ไปไหม ไปเข้มแข็งไว้ อ่ะไป ดีครับสองแขนชูอีก8 7 6โดดโดดโดดอีกสี่สี่ถ้าเจ็บขาไม่ต้องโดดนะครับสองอีกหนึ่งเตรียมลิฟต์ไป lift lift สอง lift ไป lift ไป step touch ก็สองหนึ่ง shuffle มา double ไป ไป โอเคอีกรอบ อีกรอบ mambo เปลี่ยนมาข้างขวาแล้วนะ หายใจลึกๆใครได้แล้วขอเสียง shuffle สี่ ใจเย็นๆครับคุยกันก่อนไป ไปหายใจลึกๆคุยกันก่อน แหมไม่ได้ยิน suffer ไม่ได้โดดทันทีเลยไป อีกสี่ สาม สอง suffer แล้ว double knee double knee ไป double double mambo ดีครับสี่สามสอง suffer หนึ่งสองสาม double double ดีครับ mambo สี่